เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดสนับสนุนรัฐบาล ตำรวจจับชายสติไม่ดีเดินแก้ผ้าผ่านสองโรงเรียนท่ามกลางนักเรียนประชาชนที่สัญจรไปมา
จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทย
เลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดสนับสนุนรัฐบาลให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้าประเทศแต่ควรเปิดให้ทุกภาคบอกจังหวัดตราดพร้อมมีโรงแรมระดับไฮเอนด์พร้อมอำเภอเกาะช้างจังหวัดตราดหลังจากรัฐบาลมีแนวนโยบายที่จะให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเดินทางมาท่องเที่ยวระยะยาวครั้งละ100 คนโดยนักท่องเที่ยวที่เข้ามาต้องกักตัวใน State Quarantine 14 วันก่อนนั้น นายศักดิ์สิทธิ์มุ่งการเลขาธิการสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวจังหวัดตราดเปิดเผยว่า เห็นด้วยที่รัฐบาลจะนำนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเพราะกลุ่มนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้มีรายได้สูงและพร้อมที่จะพักในประเทศไทยในระยะยาวซึ่งน่าจะเกิดผลดีต่อผู้ประกอบการโรงแรมประเทศไทยและจังหวัดที่มีความพร้อมในการต้อนรับนักท่องเที่ยวกลุ่มนี้หากเปรียบเทียบกับภูเก็ตแล้วโรงแรมจังหวัดตราดในอำเภอเกาะช้าง และอำเภอเกาะกูดสามารถ สู้กับโรงแรมในภูเก็ตในพื้นที่อื่นได้อีกทั้ง ที่ผ่านมาจังหวัดตราดในอำเภอเกาะช้างอำเภอเกาะกูดมีการควบคุมการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 ได้ดีและยังไม่มีใครติดเชื้อ โคโรนาไวรัสโควิด -19 ซึ่งน่าจะเป็นแหล่งท่องเที่ยวที่เหมาะสมและรองรับนักท่องเที่ยวในกลุ่มนี้ได้ดี วันนี้แม้รัฐบาลจะกระตุ้นเศรษฐกิจท่องเที่ยวด้วยการจัดให้มีวันหยุดยาวและส่งเสริมให้มีการท่องเที่ยวจ่ายเงินสนับสนุนทำให้การท่องเที่ยวเพิ่มขึ้น โดยเฉพาะเกาะช้างเกาะกูดมีนักท่องเที่ยวเดินทางมาจำนวนมากแม้จะเป็นนักท่องเที่ยวในไทยเป็นหลักแต่ก็ยังดีกว่าไม่มีซึ่งต้องยอมรับว่าการหยุดยาว2 ครั้งสามารถกระตุ้นการท่องเที่ยวได้ดีแต่หากรัฐบาลเปิดให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาโดยมีการควบคุมให้เข้ามาท่องเที่ยวระยะยาวซึ่งจะเป็นเรื่องดีและน่าจะกระจายรายได้ไปทุกภาค ขณะที่นายจักรพัฒน์ ตะเวทิกุลอดีตนายกสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวจังหวัดตราดเจ้าของโรงแรมกอหมากรีสอร์ทกล่าวว่าการให้นักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาและมีการควบคุมพร้อมให้พักอาศัยอยู่ในประเทศไทยระยะยาวน่าจะเป็นเรื่องที่ดีเพราะจะเกิดรายได้มากกว่าเพราะนักท่องเที่ยวไทยมีการใช้จ่ายไม่มากนักในการท่องเที่ยวแต่ละครั้ง ตำรวจจับชายสติไม่ดีเดินแก้ผ้าผ่านสองโรงเรียนท่ามกลางนักเรียนประชาชนที่สัญจรไปมา พบเพิ่งก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ชาวบ้าน2คัน ก่อนจับตัวไปโรงพักติดต่อญาติไกล่เกลี่ย เวลา 15:50 น.ในวันที่ 16 กันยายน 2563 สถานีตำรวจภูธรเมืองตราดได้รับแจ้งว่ามีชายสติไม่ดีเดินแก้ผ้าหน้าวิทยาลัยเทคนิคตราดถนนสายท่าเรือจ้างเขตเทศบาลเมืองตราดอำเภอเมืองจังหวัดตราดหลังรับแจ้งได้ส่งตำรวจสายตรวจเดินทางไปตรวจสอบที่เกิดเหตุ ก่อนที่เจ้าที่เดินทางมาถึงชายสติไม่ดี นั่งอาบน้ำหน้าร้านค้าแห่งหนึ่งโดยมีพลเมืองดีขี่รถจักรยานยนต์นำผ้าขนหนูมาให้ใส่เพื่อปกปิดท่อนล่างหลังชายสติไม่ดีเดินแก้ผ้าผ่านโรงเรียนตราดสรรเสริญและวิทยาลัยเทคนิคตราดที่มีนักเรียนนักศึกษายืนรอกลับบ้านเมื่อนำผ้าขนหนูให้ใส่แล้วชายสติไม่ดียังเดินทางมุ่งหน้าไปทางโรงเรียนมารดานุสรณ์ที่ห่างไปประมาณ 400 เมตรก่อนที่ตำรวจจะเดินทางมาถึงและทราบว่าชายสติไม่ดีชื่อนายเผือกเมื่อเจ้าที่ตำรวจพบว่านายเผือกเพิ่งก่อเหตุขโมยรถจักรยานยนต์ เทศบาลเมืองตราดมา2คันจึงสั่งให้นายเผือกนั่งหยุดอยู่กับที่แล้วประสานรถสายตรวจเพื่อมารับตัวไปยังโรงพักแต่ปรากฏว่านายเผือกกลับเดินต่อไปโดยที่ไม่สนใจอะไร ผ่านหน้าโรงเรียนมารดานุสรณ์ที่มีนักเรียนยืนรอกลับบ้านจำนวนมากตำรวจพยายามบอกให้หยุดแต่ก็ไม่หยุดแต่กลับวิ่งย้อนหลังไปทางวิทยาลัยเทคนิคตราดก่อนที่รถยนต์สายตรวจจะเดินทางมาสมทบเพิ่มและเข้าจับกุมนายเผือกพยายามขัดขืนสุดท้ายก็ยอมให้จับกุมก่อนพาตัวไปโรงพักเพื่อติดต่อญาติมารับตัวและสอบสวนเรื่องรถจักรยานยนต์ที่ขโมยไปว่าอยู่ตรงไหนซึ่งเบื้องต้นนายเผือกพูดจาไม่รู้เรื่องพูดจาวนไปวนมาโดยที่ยังไม่ทราบว่ารถจักรยานยนต์นั้นนำไปทิ้งไว้ที่ใด
รถตู้ร่วมบขสบริษัทเกาะช้างกรุงเทพเดินรถ คุณสามารถสำรองที่นั่งได้ล่วงหน้าก่อนเดินทาง 7 วัน อนุสาวรีย์ใต้สถานี BTS อนุสาวรีย์โทร 090-818-1828 สถานีขนส่งหมอชิด ช่องขายตั๋วที่ 43 โทร 084-148-1551 สถานีขนส่งตราด โทร 039-525-222 ท่าเรือเฟอร์รี่ โทร 090-818-1833 เกาะช้างฟังอ่าวสับปะรด โทร 090-818-1844 สถานีขนส่งเอกมัย โทร 090-818-1855 เอกมัยรถออกเวลา 6 นาฬิกา 8 นาฬิกา 10 นาฬิกา 12 นาฬิกา 16 นาฬิกา และ 18 นาฬิกา
จังหวัดตราดกำหนดจัดโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดครั้งที่ 5 ที่วัดวิเวกวราราม ในวันที่ 9 กันยายน 2563 ว่าที่ร้อยตรีพิเชียร ลิมหวังอยู่ผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเปิดเผยว่าตามที่จังหวัดตราดได้กำหนดจัดกิจกรรมโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2563 โดยผู้ว่าราชการจังหวัดตราดนำหัวหน้าส่วนราชการข้าราชการเจ้าที่และพุทธศาสนิกชนร่วมทำบุญตักบาตรสมาทานศีลห้ารับฟังพระธรรมเทศนาในวัน ธรรมสวนะหรือวันพระจำนวน 5 ครั้ง แต่เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดโรคติดต่อไวรัสโคโรนาทั่วโลกทั้งประเทศไทยยังไม่สิ้นสุดจึงได้เคลื่อนจัดกิจกรรมครั้งที่ 1 ถึง 3 ออกไปก่อนโดยบัดนี้สถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ในประเทศไทยได้คลี่คลายลงแล้วประกอบกับรัฐบาลได้ผ่อนคลายการบังคับใช้มาตรการต่างๆดังนั้นจังหวัดตราดโดยสำนักงานพระพุทธศาสนาจังหวัดตราดจึงได้กำหนดจัดกิจกรรมตามโครงการผู้ว่าพาทำบุญแต่งผ้าไทยเบิกบานใจวิถีพุทธจังหวัดตราดประจำปีงบประมาณ 2563 โดยในเดือนกันยายน 2563 หรือครั้งที่ 5 กำหนดจัดกิจกรรมดังกล่าวขึ้นในวันศุกร์ที่ 25 กันยายน 2563 เวลา 6:45 น.ณ วัดวิเวกวราราม ตำบลเนินทราย อำเภอเมือง จังหวัดตราด จึงขอเชิญชวนข้าราชการประชาชนร่วมกิจกรรมเข้าวัดทำบุญดังกล่าว โดยยังคงให้มีการปฏิบัติมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดโรคเชื้อไวรัสโคโรนา 2019 ตามที่สบค.กระทรวงสาธารณสุขกำหนดอย่างเคร่งครัด
เห็นรากไม้ขอนไม้ ก็นึกถึง ขอนไม้รากไม้เนี่ย ถ้าเทียบกับทองคำขอนไม้ก็คงจะมีราคาน้อยกว่าแล้วคนอาจจะเลือกทองคำก็ได้ นะท่านผู้รู้ท่านหนึ่งได้พูดไว้ดีว่า นั่นขอนไม้เนี่ยถ้าหากว่ามันลอยน้ำอยู่ แล้วเราก็กำลังลอยน้ำอยู่เหมือนกัน กำลังตกน้ำจมน้ำเนี่ยขอนไม้นี่ก็อาจจะมีประโยชน์มากกว่าทองคำที่จะต้องไปแบกทองคำไว้แล้วจมน้ำตายพร้อมกับทองคำรากไม้ขอนไม้อาจจะมีประโยชน์ในบางเวลา ทองคำก็มีประโยชน์ในบางเวลาที่เราไม่ได้จมน้ำและอยู่ในท่ามกลางเศรษฐกิจที่สามารถแลกเปลี่ยนได้ด้วยทองคำมันมีราคา ตรงนี้ก็นึกถึงว่า นะท่านผู้รู้ก็ได้บอกว่าเพื่อนเนี่ยมีความสำคัญ นะเพื่อนบางคนเนี่ย ก็เหมือนขอนไม้อาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงบางเวลาอย่าทิ้งกันอย่าตัดบัวไม่เหลือใยอย่าถึงขนาดกับว่าเอากันเป็นเอากันตายแบบทิ้งกันเลยทีเดียว นะเพื่อนบางคนสามารถซ่อมได้นะมาซ่อมก็คือหาวิธีที่จะกลับมาคืนดีมาดีกันเพราะว่าเขาอาจจะมีประโยชน์ในบางช่วงบางเวลาจริงๆทุกคนมีประโยชน์นะโยมนะเหมือนกับขอนไม้เหมือนกับรากไม้เนี่ยก็มีประโยชน์ในความเป็นรากไม้ทองคำก็มีประโยชน์ในความเป็นทองคำ เพื่อนทุกคนมีความหลากหลายในบางอย่างที่จะต้องเอื้อประโยชน์กับเราและสามารถที่จะ ช่วยเหลือกันได้ในบางมุมที่เพื่อนคนนั้นเป็นได้เขาอาจจะเลวที่สุดในสายตาของคนบางคนแต่เขาอาจจะ ดีมากในบางเวลาที่เราจำเป็นที่จะต้อง ทำประโยชน์ซึ่งกันและกัน ดังนั้นทุกอย่างล้วนมีความหมายทุกอย่างล้วนมีคุณค่านะไม่ว่าจะเป็นขอนไม้รากไม้จะเป็นทองคำเป็นเงินทองที่เป็นกระดาษจะเป็นอะไรก็ตามทีทุกคนล้วนมีคุณค่าอยู่ในตัว ดังนั้นถ้าหากว่า มีเรื่องมีปัญหาทะเลาะอะไรกับใคร นะพระผู้มีพระภาคเจ้าเน้นเหลือเกินนะโยมว่า อย่าได้ขัดใจกับใครอย่าได้มีปัญหาอย่าได้ทะเลาะกับใคร จริงๆวันหนึ่งเราอาจจะต้องได้ช่วยเหลือกัน นะก็ขอเป็นข้อคิดเล็กๆน้อยๆกับการเห็นขอนไม้วันนี้ว่า สิ่งนี้ก็มีประโยชน์มีคุณค่า อย่าได้ตีค่าว่าอะไร ต่ำเกินราคาที่เขาควรจะต้องเป็น นะรักกันนะโยมนะมีเมตตาสามัคคีกันวันหนึ่งเราจะต้องได้พึ่งพากันอีก ขอเจริญพรกับรากไม้ขอนไม้ที่เห็น